แจกสูตรตีบ้าน 13 ที่ใช้ทำ3ดาวบ้าน 14 ได้เป็นอย่างดี วันนี้แก้มากับสูตรที่ยากสูตรหนึ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นการใช้ซุยลาวาบอลลูน สูตรนี้จะเล่นยากขึ้นมาหน่อย แต่ว่าถ้าเล่นเป็นนะครับ ถ้าเราฝึกจนชำนาญแล้วเนี่ย สามารถตีบ้าน 13 14 ได้ทุกหลังเลย ฐานที่ใช้ก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบาย ชมเพียงแค่กดที่ลิงก์ในคำอธิบาย ก็จะเซฟสูตรนี้ได้เลย แล้วก็ฐานแค่ที่ใช้นะครับ แก้วแนะนำให้ขอเป็นคนเถื่อน ขวาน เยตี2ตัว บ้า และเครื่องยิงลูกไฟนะครับ แต่ว่าชมจะต้องใช้เครื่องจักรนะครับ เป็นผลิตไปเองนะครับ 3 อันแตกต่างกันนะครับ ก็จะมีเรือเหาะรบศิลา และเครื่องยิงเดือล็อกครับ ซึ่งวันนี้แก้วจะสอนเล่น 3 เครื่องจักรนะครับ ก็จะเป็นเครื่องยิงลูกไฟ เรือเหาะ แล้วก็เครื่องยิงเดือล็อกครับ ที่ผู้ชมเอาไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้ดีเลย เรามาดูอุปกรณ์ผู้กล้ากันนะครับ คิงไปกับขวดน้ำยาคุ้มข้างและถุงมือยักษ์ ควีนไปกับขวดน้ำยาล่องหน และ ลูกธนูแช่แข็งนั่นเอง และปูเรนครับไปกับคัมภีร์มตะและอัญมณีแห่งชีวิต เจ๊ไปกับเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันครับว่าจะโจมตีอย่างไร เจอบ้านหลังแรกแล้วนะครับ บ้านที่แก้วจะตีชมกันครับ เป็นทรงต่อต้าน3ดาวนะครับ เราจะดูที่บ้านก่อนครับว่าบ้านอยู่ตรงไหน บ้านอยู่ด้านนอก เราจะเข้าไปที่บ้านกัน แล้วก็ดูสารวานครับว่าเป็นเส้นเดียวหรือ5เส้น ถ้าสารวาเป็น5เส้นนะครับ เราจะต้องกำจัดก่อนครับ หรือว่าให้ความสำคัญก่อนครับ เพราะบอลลูนจะเล่นยาก แบบนี้นะครับด้านล่างไม่หนักเท่าไหร่นะครับ เราจะเข้าด้านบนกัน ก็แก้วมองว่าแก้วจะใช้เครื่องยิงลูกไฟนะครับลงไป ด้านซ้ายเลยนะครับ แบบนี้เลย เพื่อที่จะเข้าไปโจมตีกับสารวาหลายเป้าหมายนะครับ แล้วเราเข้าที่บ้านกัน การเข้าที่บ้านครับ เราจะต้องเข้าไปให้ผู้ชมปล่อยน้ำยาโครงกระดูกไปก่อนนะครับ2ขวด แล้วปล่อยโกแข็งลงไป1ตัว ตามด้วยคิงควีนเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้เนื้อลากเข้าหัวครับลงไปที่คิงแบบนี้เลย ก็สามารถที่จะโจมตีไปได้นะครับ เรามีระเบิดก็ปล่อยเปิดกำแพงเข้าไปด้านใน แบบนี้เลยนะครับ และคิงจะเข้าไป มังกรน้อยใช้ได้ก็ใช้ไปนะครับ ใช้ซุปเปอร์คนเถื่อนไปด้านขวา เราใช้ระเบิดไปเพิ่มนะครับ และคิงอาจจะต้องใช้ถุงมือยักษ์เลย เราใช้นักล่าหัวไปเพิ่มนะครับที่ควีนแต่ควีนตายลงไปนะครับ เราจะเข้าไป เรามีล่องหนอยู่1ขวดนะครับ สามารถใช้กับควีนได้ ควีนก็จะได้โจมตีบ้านได้นั่นเอง แก้วใช้ล่องหนไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วรอให้ควีนมาที่บ้านครับ เราได้บ้านก็ถือว่าไม่ยากแล้วนะครับ ถ้าเราได้บ้านเนี่ย การเล่นลาวาลูนก็จะง่ายเลยนะครับ โอเค เราโจมตีไปที่บ้านครับ แล้วก็ ทางฝั่งของ ควีนโจมตีนะครับ เครื่องยิงลูกไฟอยู่ด้านล่าง ฉะนั้นเราจะเข้าไปนะครับ เราอาจจะเข้าจากทางด้าน อินซีก่อนครับ แบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเครื่องยิงลูกไฟจะปล่อยฐานออกมานะครับ ฉะนั้นแก้วปล่อยธนูครับ ลงไปโจมตีสิ่งก่อสร้างตรงนี้ก่อนเลย เพื่อไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็ปล่อยพ่อมดลงไป เราเข้ากันครับ เราใช้ ลาวาลงไปด้านล่างครับ เพื่อให้มันไปด้านบน และปล่อยบอลลูนชุดแรกไปนะครับ2จุดจุดละ 4ตัวนะครับ ถ้าหากว่าลาวาโดนโจมตีมานะครับ ก็ปล่อย ลาวาลงไปเพิ่มนะครับเราใช้บอลลูนไปด้านขวากะกะเอานะบางทีก็ใช้3ตัวบ้าง4ตัวบ้างครับแก้วก็ไม่ชัวร์แน่นอนครับเราใช้เพิ่มเลือดลงไปนะครับให้บอลลูนตรงไหนที่โดนโจมตีมานะครับเราก็ใช้วิ่งไว เราใช้เอลพาลงไปนะครับแบบนี้เลยและแก้วก็ปล่อยบอลลูนไปด้านขวา ด้านบนแบบนี้เลยนะครับใช้ มินเนี่ยน ลงไป และแก้วใช้ skill คัมภีร์มตะได้นะครับแก้วใช้คัมภีร์มตะเลย แล้วก็ใช้วิ่งไวลงไปนะครับคือถ้าเราเจอบ้านต่อต้าน3ดาวนะครับมันจะทำ3ดาวได้ง่ายนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ queen เข้าไปโจมตีบ้านได้นั่นเองแล้วก็เครื่องยิงลูกไฟสามารถที่จะโจมตีมุมใดมุมหนึ่งนะครับที่มีสารวาได้ นี่ก็เลยทำให้เรานะครับสามารถที่จะตีบ้าน 13 และสแวักน้ำยาโชว์ได้นะครับแก้วทิ้งได้แช่ยาพิษไปนะครับเราก็ได้3ดาวบอลลูนเหลือเพียบเลยนะครับนี่คือความโหดของซุยลาวาลูนครับคุณผู้ชมอาจจะดูแล้วตียากครับเดี๋ยวดูแก้วอีก2ตานะครับแก้วจะใช้เครื่องจักรที่แตกต่างกันออกไปเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูกันนะครับว่ามันจะเล่นอย่างไร มาชมไม้ที่2กันต่อนะครับอย่างที่แก้วบอกไปว่าแก้วจะเปลี่ยนมาใช้เครื่องจักรเป็นเรือเหาะรบนะครับแต่แก้วบอกก่อนนะครับว่าถ้าผู้ชมใช้เครื่องยิงลูกไฟได้นะครับให้ใช้เครื่องยิงลูกไฟนะครับมันค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะครับมันค่อนข้างที่จะดีกว่าแต่ถ้าใช้เครื่องยิงลูกไฟไม่ได้นะครับโดนดักหมดเลยก็อาจจะเปลี่ยนมาใช้เรือรบแทนได้นะครับเราจะเข้าไปนะครับแก้วเห็นว่าด้านล่างครับมีควีนและสารวานครับแต่ว่าสารวานด้านขวานะครับเป็น5เส้นก็น่าสนใจนะครับแต่แก้วเข้าด้านล่างดีกว่าแก้วใช้บอลลูนลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยเรือเหาะรบเข้าไป แก้วอาจจะปล่อยเอลบ้าลงไปนะครับแบบนี้เลยเพื่อที่จะโจมตีได้หนักขึ้นนั่นเอง แล้วก็ลงไปนะครับสามารถโจมตีโซนนี้ได้และเยติก็จะโจมตีสารวาได้ไหมแก้วมองว่าได้นะครับเราก็จะได้โซนนี้เป็น1โซนนี่คือข้อดีของการใช้ เยติที่ออกมาจากเรือเหาะรบนั่นเองแล้วเราจะเข้าไปนะครับเราก็ตัดทางได้เลยนะครับแก้วมองว่าด้านขวาเราเข้าไปได้นะครับที่สารวาหลายเป้าหมาย เราจะเข้าไปนะครับเราก็ตัดทางแก้วใช้มังกรน้อย1ชั้น และใช้ซุปเปอร์คนเถื่อนอีก1ชั้นนะครับเพื่อที่จะตัดทางตรงนี้เลย โอเคจากนั้นครับเราใช้น้ำยาโครงกระดูกไปไม่ได้นะครับเราปล่อยไปด้านบนละกันเพราะด้านล่างจะเจอกับสารวานะครับทำให้โครงกระดูกไม่คุ้ม เราก็ปล่อยคิงควีลงไปนะครับแล้วก็ใช้ระเบิดนะครับลงไปด้านในเลยนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพง แล้วก็คิงจะเข้าไปนะครับเราใช้ระเบิดไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วเราก็ใช้น้ำยาโครงกระดูกไปด้านซ้ายแบบนี้ แล้วก็คิงจะเข้าไปนะครับเราใช้ถุงมือยักษ์เลย คิงก็จะเข้าไปด้านในนะครับท่านใดที่ยังไม่ซื้อถุงมือยักษ์ครับแก้วแนะนำให้รีบซื้อเลยนะครับก่อนที่มันจะเลือกวางขายนะครับแก้วไม่รู้ว่าขายถึงเมื่อไหร่ โอเคถูกโอ้โหคิงทำให้แก้วผิดหวังเลยนะครับแก้วลืมใช้น้ำยาล่องหนลงไปช่วยนะครับทำให้เราไม่ได้สารวัตรนั่นเองเขินเลยนะครับเขินเลยเครื่องกวาดอากาศครับเหลืออยู่ปไปด้านล่างครับฉะนั้นเราเข้าด้านล่างเข้าไปนะครับแบบนี้ และใช้บอลลูนลงไปนะครับจุดแรกแล้วปล่อยไปจุดละ4ตัวนะครับแล้วปล่อยปูเดนเจปล่อยลาวาลงไปเพิ่มนะครับแล้วปล่อยลงไปด้านบน แบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ใช้ minion ลงไปนะครับเราใช้ เพิ่มเลือดลงไปได้นะครับแก้วปล่อยเพิ่มเลือดลงไปด้านซ้าย แก้วแช่ไปที่บ้านก่อนเลย แก้วแช่ไปที่ X-Bow ก่อนเลย และแก้วใช้วิ่งไว แก้วใช้แช่ไปที่บ้าน แก้วรอให้ปูเด้งเข้าไปนะครับแล้วก็จะใช้ skill คัมภีร์มตะเลยเราใช้วิ่งไวลงไปนะครับเพื่อที่จะไปที่บ้านต่อ แล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนลงไปด้านล่าง แบบนี้เลย แล้วก็จะโจมตีไปที่บ้านได้นะครับบ้านก็จะพังลงไปนะครับเจชิ่งไป เราใช้ยาพิษไปที่โครงกระดูกอากาศเลยนะครับแล้วก็เวลาคือสิ่งสำคัญครับที่เรายังอยู่ด้วยกัน ก็จะใช้คนเถื่อนครับลงไปด้านขวา ปล่อยพ่อมดลงไปนะครับโจมตีสิ่งก่อสร้าง เจลงมานะครับเราก็จะได้3ดาวนะครับนี่คือตาที่2ครับที่แก้วนำมาฝากกันยังไงชมลองดูที่แก้วเล่นครับแล้วค่อยนำไปปรับใช้นะครับมันต้องฝึกเยอะเหมือนกันนะอาจจะใช้เวลาฝึกประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับเล่นบ่อยๆเนี่ยอาจจะจากตีบ้านตัวเองก็ได้นะครับหรือว่าจะฝึกแล้วก็ไปปล้นเลยก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้ทรัพยากรด้วยและได้ฝึกไปในตัวนะครับก็จะช่วยผู้ชมเนี่ยเก่งขึ้นนั่นเองคุณผู้ชมต้องฝึกเยอะๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งตากันนะครับกับการใช้เครื่องยิงเดอะล็อกมาชมไม้สุดท้ายกันดีกว่านะครับเราจะเปลี่ยนมาใช้เครื่องยิงเดอะล็อกกันครับโดยเครื่องยิงเดอะล็อกเนี่ยเหมาะกับบ้านที่เป็นบ้านต่อต้าน3ดาวนะครับแบบนี้เลยแล้วก็เหมาะกับบ้านที่ตั้งสารวาเป็นหลายเป้าหมายนะครับเราจะใช้เครื่องยิงเดอะล็อกเปิดทางให้ King กับ Queen เนี่ยเข้าไปด้านในนั่นเองเดี๋ยวแก้วจะเล่นชมกันนะครับมาดูความโหดของมันกันนะ โอเคก็นี่เลยนะครับแก้วจะเข้าไป เราใช้ การตัดทางก่อนครับก็ปล่อย ซุปเปอร์คนเถื่อนลงไปนะครับใช้มังกรน้อยลงไปด้านซ้ายนะครับแบบนี้เลย ได้ไหม ไม่ได้นะครับฉะนั้นแก้วใช้บอลลูนลงไป2ตัวนะครับเพื่อที่จะโจมตี แล้วก็เราใช้บอลลูนไปด้านขวา แบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปแล้วเราเปิดกำแพงก่อนเลย เราใช้น้ำยาโครงกระดูกครับลงไปด้านบน2ขวด แล้วปล่อยโกแข็ง King Queen ตามด้วยเครื่องยิงเดอะล็อกเข้าไปนะครับมันจะเข้าไป และจะเปิดกำแพงตรงนี้นะครับทำให้ King กับ Queen สามารถที่จะเข้ามาโจมตีโซนนี้ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า Queen จะเข้าไปนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเข้าไปด้านในไหม อาจจะเดินออกมาด้านข้างนะครับเราใช้โอเคเข้าไปด้านในนะครับเราใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้นะครับถ้าจำเป็น แล้วก็เครื่องยิงเดอะล็อกไปต่อได้นะครับถือว่าเยี่ยมเลย Queen ยังไหวอยู่นะครับ King ยังไหวอยู่เราเปิดกำแพงได้ยัง เราเปิดกำแพงได้แล้วนะครับก็จะเข้าไป เราล่องหนไปที่ Queen ก่อนเลย แบบนี้เลย แล้วก็คิงเข้าไปนะครับเราสามารถใช้ถุงมือยักษ์ได้นะครับควีนใช้ถ้าไม่ตายแล้วนะครับแล้วก็คิงใช้ถุงมือยักษ์เลยคิงก็จะเป็นยักษ์ใหญ่นะครับเข้าไปโจมตีด้านใน แล้วก็จะพังด้านในได้นั่นเอง ผู้กล้าของเขานะครับดึงให้คิงมาด้านซ้ายแล้วเราได้เสาระวางหมดเลยนะครับที่เหลือบ้านก็ไม่น่ามีอะไรโหดแล้วนะแก้วจะเข้ากันครับโดยแก้วเข้าด้านบน แล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไปนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2อย่างนี้เลยนะครับกะเอาเนาะค่อยๆเล่นดูก่อนนะครับแล้วก็จับจุดเอานะครับว่าต้องใช้เท่าไหร่ แก้วใช้เพิ่มเลือดลงไปตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเครื่องกวาดอากาศนะครับมันจะเป่ามานั่นเองเราปล่อยเจลงไปนะครับแก้วลืมปล่อยลงไป แล้วปล่อยลาวาลงไปด้านล่างครับใช้บอลลูน ลงไปให้หมดเลยครับใช้มินเนี่ยนลงไป แล้วก็เราสามารถที่จะแช่ไปที่บ้านได้นะครับแบบนี้เลย แล้วก็แช่ไปนะครับแล้วก็จะแช่ไปเพิ่ม อีกขวดเลยนะครับแล้วก็จะใช้ skill คัมพิวตะนะครับเมื่อบ้านพังลงไป ไม่เช่นนั้นบ้านมันจะระเบิดใส่บอลลูนนั่นเองเราใช้วิ่งไวนะครับวิ่งหนีไป แล้วก็ด้านซ้ายนะครับเราสามารถใช้วิ่งไวแช่ไปได้ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เราใช้ระเบิด ใช้ธนูลงไปได้นะครับใช้คนเถื่อน ลงไปนะครับแบบนี้ แล้วก็ปล่อยนรักหัวครับลงไปเก็บกวาดได้นะครับปกตินรักหัวจะต้องใช้โจมตีผู้กล้านะครับแต่แก้วพลาดเลยครับนี่ก็เป็นการเล่นสูตรซุยลาวาลูนครับแก้วมองว่าเป็นสูตรที่สตรองนะแต่แก้วบอกก่อนครับว่าที่แก้วตีวันนี้นะครับแก้วตีพลาดก็มีเหมือนกันแก้วไม่ได้มาให้ชมครับแก้วเอามาให้ชมตาที่ได้3ดาวยังไงชมไปเล่นไปซ้อมเยอะๆนะครับจะซ้อมจับเพื่อนในแคนก่อนครับหรือซ้อมตีบ้านตัวเองหรือจะไปตีจริงก็ได้เลยนะครับยังไงลองฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับแล้วก็เอาไปใช้ทำ3ดาวกันวันนี้แก้วลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ